กลายเป็นเรื่องเศร้าของเช้านี้ทันทีเลยนะคะ เมื่อไม่ถึง 30 นาทีที่ผ่านมานี้ค่ะ เพจค่อมชวนชื่น ก็ได้โพสต์ข้อความนี้ค่ะ คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พื้นหลังข้อความเป็นสีดำนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าน้าค่อมเสียชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยลูกสาวก็ได้อัปเดตอาการคุณพ่อเมื่อ 12 ชั่วโมงที่แล้วว่า ตอนนี้คุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้นะคะ ทางทีมแพทย์ก็ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆ ก็ให้ไม่ได้ เนื่องจากมีอาการติดเชื้อ อาจจะทำให้แย่กว่าเดิมอีกนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็มีหัวใจหยุดเต้นไปก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วย นี่คือคลิปล่าสุดที่น้าค่อมอยู่ที่สนามบินนะคะ ก็ช่วยพนักงานถูพื้นก็เล่นๆนะคะ วันที่ 3 เมษายน แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นวันที่ 24 เมษายนที่น้าค่อมชวนชื่นลงไว้นะคะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ด้วยจ้าที่ติดตามคลิปของพร ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องพร Possible ไว้ได้นะจ้า รับรองว่าจะได้ติดตามทุกเรื่องที่น่าสนใจจะอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังบ่พลาดเลยทีเดียวจ้า